สวัสดีจ้ามื้อนี้จะเว้าภาษาอีสานเด้อจ้ามื้อนี้นำเสนอเมนูลาบปลาดุกย่างจ้าย่างปลาดุกให้สุกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บ่ต้องสุกแห้งเด้อจ้านำเนื้อปลาดุกเข้ามาฟักร่วมกันกับข่าอ่อนเนาะใส่ข่าอ่อนหลายๆก็ได้จ้าจะได้หอมๆแล้วก็เราก็นำไปคั่วนะคะ ใส่น้ำพอประมาณคั่วคนไปเรื่อยๆนะคะใส่ไฟใส่ไฟอ่อนๆเนาะใส่ไฟอ่อนๆถึงไฟกลางอ่าเรามาเตรียมผักค่ะผักเราก็จะมีหอมรวมเนาะซอย หอมแดงซอย แล้วก็ใบสะระแหน่ ใบมะกรูดซอย หั่นฝอยนะจ๊ะ ปรุงรสด้วยนะคะผงชูรสผงนัวของเฮาเกลือนิดหน่อย น้ำปลาร้าขาดบ่ได้จ้ะใส่บ่ต้องหลายแห้งเนาะใส่พอประมาณอ่าใส่ข้าวคั่วหอมๆจ้ะข้าวคั่วคั่วใหม่ๆเลยพริกป่นกับคั่วใหม่ๆเอาคนเข้าให้กันค่ะคนเข้าโคเร่โคเร่ค่ะเข้ากันเนาะ คนไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆเฮาก็จะให้น้ำมัน หน่อยลงเนาะให้น้ำมัน ให้น้ำมันบกลงน่ะนะจ๊ะภาษาอีสานเนาะ <laughs> เอาจากคนไปเรื่อยอ่าแล้วก็ผักที่เฮาเตรียมไว้เฮาซอยไว้แล้วเฮาก็ใส่ลงไปเนาะจ้ะ คนให้เข้ากัน เมนูลาบปลาดุกนี่มักหลายเด้อจ้ะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้ กินกับผักหลายๆอย่างเลยจ้า ผักตามใจชอบมาคุยมากินกับลาบปลาดุกเฮาเนาะ คนเรียบร้อยแล้วเฮาอยากปรุงรสเพิ่มเติมเฮาก็ชิมเบิงปรุงรสได้ตามใจชอบเนาะผู้ใดมักเผ็ดหลายก็เพิ่มพริกลงไปได้จ้าตอนนี้เรียบร้อยแล้วจ้าเฮาก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้าเตรียมเสิร์ฟเลยจ้าเตรียมกินมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ